แล้วอยากรู้ว่าปกติเป็นคนมีเพื่อนเยอะไหมครับ
โอ้ นิสิตนักศึกษาทั่วๆไปเนาะ enjoy กลุ่มเนยอย่างเงี้ยก็7 สาวมหัศจรรย์ค่ะทุกคนก็
อืม อืม
เจ็ดสาวมหัศจรรย์ตอนที่แบบเฮ้ยเราเปิดตัวว่าแบบเฮ้ยฉันทำแอมเวย์นะอะไรเงี้ยเพื่อนๆมี react ยังไงบ้าง
ไม่เคยมีเพื่อนมา anti แบบว่าอะไรเราเลยอะค่ะ
อืม
ส่วนมากเพื่อนก็จะถามว่าเออกินแล้วเป็นไงบ้างรีวิวให้ฟังหน่อยหรือขอข้อมูลหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
การปฏิเสธอะเราเจอกันได้ทุกรูปแบบเอาจริงๆนะแค่สมมติว่าวันนี้จะกินข้าวร้านนี้นะเธอแต่ว่าเออฉันอยากกินก๋วยเตี๋ยวอะคนละร้านแล้วก็
อืม อ่า
แค่นั้น
ต้องเลือกแล้วก็เลยมองว่ามันเป็นเรื่องปกติ
เหมือนมานั่งสองคนเขาเมาท์มอยกันเลยเนาะ <laughs> แล้วเออดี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  เพื่อนกินเพื่อนเที่ยวเพื่อนเฮแต่ถ้าโดนเพื่อนเทแบบนี้ไม่ดีแน่ๆครับผมวันนี้ทำได้เชิญ guest 2ท่านสาย strong มาดูกันว่าการทำธุรกิจแอมเวย์แบบใหม่เนี่ยที่ไม่โดนเพื่อนเทแถมยังได้เพื่อนเพิ่มอีกต่างหากเดี๋ยวไปพบทั้งสองท่านกันเลยดีกว่านะครับสวัสดีครับทั้งสองคนคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ับนะครับ สาวสวยสองท่านนี้คือใครเดี๋ยวเรามาแนะนำตัวกันก่อนดีไหม
ได้
ชื่ออะไรแล้วก็ปัจจุบันทำอะไรอยู่ครับผม
ก็สวัสดีนะคะชื่อเนยนะคะจบการศึกษาแล้วค่ะจากคณะเภสัชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ
อืม
ปัจจุบันก็เป็นเภสัชนะคะแล้วก็ทำธุรกิจที่บ้านนะคะแล้วก็จอยโปรเจกต์แอมเวย์ค่ะ
อ๋อโอเคนะครับ
อืม สวัสดีนะคะชื่อ Enjoy นะคะอิสรีเตโชค่ะก็จบการศึกษาแล้วเหมือนกันนะคือรุ่นเดียวกันเลยนะคะจบจากม.บูรพาค่ะปัจจุบันนะคะทำแอมเวย์เต็มเวลาค่ะ
แล้วอยากรู้ว่าปกติเป็นคนมีเพื่อนเยอะไหมครับ
โอ้นิสิตนักศึกษาทั่วๆไปเนาะ enjoy คืออย่างในกลุ่มเนยอย่างเงี้ยก็7 สาวมหัศจรรย์ค่ะทุกคน
อืมจริง อืม
เจ็ดสาวมหัศจรรย์
ก็ไปไหนมาไหนก็ไปยกแก๊งแต่ก็ปกติเนาะคือเป็นคนมีเพื่อน <laughs> แต่ก็
อืม ใช่ค่ะ ใช่
เออ
ไม่ได้แบบเพื่อนเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหไม่ได้แบบเพื่อนสนิท100
อืม
คนไม่ขนาดนั้น
ไม่มี
ใช่
ค่ะ <laughs> อืม
ของเราก็เหมือนกันจริงๆพอๆกันเลยก็กลุ่มใหญ่ประมาณคุณเนยเลย6-7คนปกติแล้วก็จะมีกลุ่มเล็กๆกลุ่มสนิทแต่บางทีไปทำอะไรก็ขย่มกันไปใหญ่ๆก็เป็นช่วงธรรมดาของนักศึกษาเนาะอืม
อืม เป็นไปเป็นแก๊งมั่งไปเป็นกลุ่มเป็นอะไรเงี้ย
ใช่
ไม่ได้เป็นคนที่แบบมีน้อยมากๆหรือไม่ได้มีเยอะมากๆคือปกติเลยแล้วอยากรู้ว่ามาเจอธุรกิจแอมเวย์ได้ยังไง
ใช่ ใช่ ต้องบอกเลยว่าจริงๆเกิดจากการใช้สินค้าของคุณแม่ดีกว่า
อืม
คือใช้มาตลอด10ปีจนกระทั่งแบบว่าเหมือนพอเราเริ่มปี4อะค่ะมันเจอจุดที่แบบว่าเหมือนคุณแม่เขาเริ่มแบบเราจะทำอะไรจบมาเพราะเราก็เรียนสายศิลปินลองมาศึกษาธุรกิจหนึ่งดูไหมอะไรเงี้ยเข้ามาเรียนรู้ในระบบก่อนหรือลองเข้างานใหญ่งานเล็กอะไรเงี้ยลองเข้าก่อนไหมเรื่อยๆก่อนจบเนี่ยอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบชอบสังคมแล้วก็เปิดใจกับคนสำเร็จมาพูดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อ๋อ
ใช่ชอบมากๆเลย
แล้วน้องเนยเจอได้ยังไง
เนยเจอจากรุ่นพี่ที่คณะค่ะก็คือมีรุ่นพี่ในคณะที่เป็นเพื่อนใน
อืม
Facebook ด้วยกันนะคะ
ครับ
เขาทำโซเชียลมีเดียเกี่ยวกับเรื่องการดูแลสุขภาพดูแลตัวเองอย่างเงี้ยแล้วช่วงนั้นคือเราฝึกงานอยู่ภาคใต้ค่ะโรตีมัตตบะ
อืม อ่า อืม โอ้โห
ทุกวัน <laughs> ก็เลยทักรุ่นพี่ในคณะไปค่ะว่าเอ้ยอยากดูแลสุขภาพแล้วก็ได้มีโอกาสมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเรื่อง
ร่อยแรงร่อยแรง ครับ อืม
marketing อะไรอย่างเงี้ยค่ะในระบบ
อืม
ก็เลยรู้สึกอุ๊ยน่าตื่นเต้นมากๆ
อ๋อ กลับมาที่ของน้อง Enjoy บ้างและ point ที่แบบเปิดใจอย่างของน้องเนยอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยแบบมาเรียนรู้ในระบบแล้วรู้สึกว่าแบบผลลัพธ์เราก็ดีได้เรียนข้อคิดอะไรต่างๆใช่ไหมครับแล้วของ
ใช่ค่ะ
Enjoy ล่ะเปิดใจคืออะไร
เปิดใจจริงๆต้องบอกว่าเปิดใจจากสังคมแอมเวย์ดีกว่าเราชอบการที่สังคมเนี่ยเขามีเป้าหมายให้เราชัดเจนเหมือนพอเข้ามาในระบบเรียบร้อยใช่ไหมคะเรารู้เลยว่าโอเคทำแบบนี้ได้แบบนี้นะถ้าคุณทำตามระบบได้นะคุณตั้งใจเรียนรู้มีวินัยแล้วก็ทำงานปกติในระบบของเขานะยังไงก็ได้ผลลัพธ์ตามนี้คือชอบการที่เขามีผลลัพธ์ให้เราคือเราเหมือนเป็นเด็กสายศิลปกรรมอะค่ะ
อืม อืม อืม
<laughs> เราจะมีความศิลปินนิดนึงแล้วหนูรู้สึกว่าหนูไม่มีเป้าหมาย
อืม อ่า เป็น feeling เน้น feeling
<laughs> อารมณ์มายังไงก็ชอบแบบนั้นอะไรเงี้ยแต่พอมาเจออะไรที่เขามีความจริงจังบ้างในชีวิตอะเราชอบแบบนี้
เออ เออ อ๋อ
ใช่มันมีผลลัพธ์ให้เราอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งจริงๆถือว่าต่างนะเพราะว่าคนที่ศิลปินส่วนใหญ่ก็จะชอบไปตาม feel แต่นี่แบบเฮ้ยเราชอบแบบที่มีเป้าหมาย
ใช่ ใช่
แล้วทั้งสองคนตอนที่แบบเริ่มต้นเนี่ยขี้อายไหมหรือว่าแบบพูดเก่งอย่างนี้เลยหรือว่าแบบตอนแรกก็ขี้อายเหมือนกัน
ทั่วๆไปเลยค่ะพี่แทมใช่ไม่ได้แบบขี้อายขนาดนั้นแต่เวลาเราขึ้นแบบสมมติเราขึ้นบนเวทีอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีเกรงบ้าง
ทั่วๆไปเลย มี เออ เออก็ต้องมีประหม่าบ้าง
ใช
อืม
เป็นเรื่อ่งปกติ
อืม
แล้วของ Enjoy ล่ะครับ
ไม่อายค่ะ
ไม่อาย <laughs> เออ
<laughs> เราเป็นนางรำนะคะ แต่เราอายในการพูด skill การพูดอะเราไม่มีเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พอเราเข้ามาเรียนรู้ในระบบมากๆอะต้องขอบคุณมากๆเลยมันทำให้เราฝึกการพูด
เออ
ฝึกบุคลิกภาพลักษณะของเราให้มันดูดีขึ้นน่าเชื่อถือขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืมและอยากรู้ว่าแบบมีอุปสรรคตอนเริ่มต้นบ้างไหมอย่างของน้องจอยน่าจะเป็นการพูดใช่ไหมทางนี้
ใช่ค่ะเอาจริงๆถ้าพูดเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจเนี่ยเริ่มต้นก็คือต้องเขินแหละมันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยทำสิ่งใหม่ๆมันเขินเสมอมีความกลัวอยู่ตลอดเวลาเราใช้วิธีเดียวกับคุณแม่ละกันก็คือในการใช้สินค้าไปก่อนเขาบอกว่าต้องใช้สินค้าให้รักก่อนถ้ารักปุ๊บนะเราจะสามารถบอกต่อคนที่เรารักได้เราก็เริ่มจากตรงนี้ก่อนนะคะเริ่มจากการใช้เองให้ชอบจริงๆประมาณนั้น
อืม โอ้โห
สุดยอด
สุดยอดแค่ฟังเสร็จนี่ขนาดบอกพูดไม่เก่งนะทุกคน
ใช่
งงเลย
นะครับงงเลยนะครับอ่ะแล้วน้องเนยเราเป็นยังไงบ้างอุปสรรคในการเริ่มต้น
จริงๆก็จะเหมือนกับ Enjoy เลยค่ะ
อืม
ก็คือนั่นแหละเรื่องใหม่มันเขินเสมอตอนแรกก็ไม่ได้พูดได้แบบนี้หรอกค่ะ
อ๋อ
อืม
จะพูดเก่งตอนอยู่กับเพื่อนแบบ 2-3 คนเหมือนที่
อืม
Enjoy บอกเลยก็คือพอเราได้เรียนอะเราได้ รู้ข้อเท็จจริงเยอะขึ้นนะคะพี่แทมแล้วก็ได้ลองใช้จริงๆเราจะรู้ว่าเฮ้ย
ครับ
Product ที่เราใช้อยู่เนี่ยมันมีคุณภาพมันตรวจสอบได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
คือเรามีความเชื่อมั่นใน Product มั่นใจมาก
มั่นใจมากขึ้น
อืม
ขึ้นแล้วก็พี่ๆที่คอยสอนงานเราใช่ไหมคะให้ความเชื่อมั่นแล้วก็บอก pathway เราตลอดทางเลยค่ะว่าเราต้องไปทางไหนต่อก็ทำให้เรารู้สึกมีทิศทาง
อ๋อ อืม
อืม
มากขึ้น
โอ้โหเยี่ยมเลยคราวนี้อยากรู้พูดถึงตอนที่แบบเฮ้ยเราเปิดตัวว่าแบบเฮ้ยฉันทำ Amway นะอะไรเงี้ยเพื่อนๆมี react ยังไงบ้างอ่ะเดี๋ยวต่อน้องเนยเลย
จริงๆมันไม่เชิงเป็นเปิดตัวนะทุกคนแต่คือด้วยความที่เราใช้สินค้าอยู่แล้วอะค่ะปกติเรากิน
อืม อืม
shake บาร์บีคิวโปรตีนนี่ค่ะ
ครับผมอืม
เราก็ไปกินในห้องเรียนเลยเพราะว่าด้วยความที่คณะเราเนี่ยแต่ก่อนนะคะทุกคนเวลาจะไปเรียนเนี่ยหน้าสดไปเลยค่ะเพราะว่า <laughs> ไม่มีเวลา
อ๋อ
พอเราได้ใช้บาร์บีคิวโปรตีนอย่างเงี้ยค่ะคือ product ช่วยให้เราดำเนินชีวิตได้ง่ายขึ้นนะคะไลฟ์สไตล์เราก็ดีขึ้นคุณภาพชีวิตดีขึ้นเพื่อนก็จะเดินมาถามว่าแบบเอ้ยกินแล้วเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช้ product ผ่านไลฟ์สไตล์มากกว่าพี่แทม
อืม
เรียนแล้วมีสติมากขึ้นด้วยค่ะ
<laughs> โอเค
<laughs> แซวนะคะ
ดีดีดีอ่ะแล้ว Enjoy ครับ
ของเราเป็น feel ก็ ไม่ได้เปิดตัวเหมือนกัน เพราะว่าก็ใช้ปกติทั่วไปเหมือนเนยเลย
อืม
แต่เราโชคดีที่มีหอ
อืมอ๋
อา <chuckles>
เวลาเพื่อนเข้าหอเราก็จะใช้โชว์
อ
ถ้าเช็คโปรตีนเราก็เช็คให้เขาเห็นเลย ทาโลชั่นให้เขาเห็น ทาโรลออนให้เขาเห็น
อืม
บางทีแบบเฮ้ยเราใช้โรลออนอะไรอะไรเงี้ย เฮ้ยโลชั่นอะไรกลิ่นหอมจัง
อืม
ก็คือเอามาลองได้เลยอะไรเงี้ยทำให้เพื่อนรู้ว่า
อ้ออืม
ตอนนี้เรากำลังเรียนรู้เรื่องนี้นะ แต่เราไม่ได้แบบขายที่แบบให้คุณอึดอัดนะ เหมือนมาทำให้ดูอะใช้ให้ดูเลยว่ามันดีนะ ผลลัพธ์เราดีขึ้น ผิวเราดีขึ้นนะอะไรเงี้ยค่ะ ใช่
เออ
อืมเขาก็จะถาม
feel เหมือนบอกต่อเพื่อนในห้างเนี่ย
อ
ทั่วไปเลยอะ
แหละมันง่าย
ืมโอเค
อืมแบบนั้นเลย
ใช่ค่ะ
แล้วใช้เวลานานไหมกว่าจะเริ่มแบบเฮ้ยแชร์สินค้ากับเพื่อนหรือว่าแบบชวนเพื่อนมาทำธุรกิจอย่างของ Enjoy แสดงว่าน่าจะไม่นานเพราะเหมือนที่เราบอกชวนเพื่อนมาที่หอ
ใช่ ใช่ ต้องบอกก่อนว่าเรียนรู้สักพัก แต่ว่าสินค้าเดิมแล้วใช้อยู่แล้ว
อืม
แต่ใช้แบบไม่ได้ทำธุรกิจมันก็จะใช้โบเบ๋เราก็จะไม่บอกอะไร
อืม
แล้วก็จะนิ่งๆของเรา
อา
แต่พอเราเข้ามาศึกษา
อืม
มันต้องรู้แล้ว เฮ้ย อันนี้มันมีมูลค่านะ มันสามารถทำแล้วเกิดธุรกิจได้
อืม
บอกเขาได้อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นเลย
อืม
อืม
โอเคแล้วของน้องเนยล่ะใช้เวลานานไหม
อืม
ของเนยก็มาเรียนในระบบอะค่ะสักระยะก็2-3 เดือนค่ะพี่แทม
อืม
อืม
จริงๆก็ประมาณเนย
อืมประมาณนั้นแหละอืมใช่
อ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ืม
แล้วก็ใช้สินค้าผ่านไลฟ์สไตล์แค่
อืม
เออ
นั้นเอง ใช่
โอเคพอเหมือนเราเข้าใจมีความมั่นใจมากขึ้นเรา
อืม
ใช่
ก็สามารถกล้าพูดกล้าชวนได้
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วเราอยากจะรู้ว่าเรา handle หรือว่ารับมือกับเพื่อนๆยังไงสำหรับบางคนที่รู้สึกว่าไม่ได้เห็นด้วยกับสิ่งที่เราทำ
จริงๆเนยว่ามันเป็นเรื่องปกติที่แบบเฮ้ยมันไม่สามารถที่จะให้ใครมาเห็นด้วยกับเราทุกเรื่องจริงไหมคะพี่แทม
ถูกต้อง
พอเราเรียนอะค่ะพี่แทมแล้วเรามีความเป็นมืออาชีพใช่ไหมคะคือตั้งแต่ที่เนยได้ทำแอมเวย์มานะคะไม่เคยมีเพื่อนมา
อืม
Anti แบบว่าอะไรเราเลยอะค่ะ
อืม
ส่วนมากเพื่อนก็จะถามว่าเออกินแล้วเป็นไงบ้างรีวิวให้ฟังหน่อยหรือขอข้อมูลหน่อยอย่างเงี้ยค่ะคือยังไม่เจอคนที่บอกว่าไม่เห็นด้วยหรือว่าไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลยแต่เนยเข้าใจทุกคนนะเพราะเนยเคยเป็นคนคิดมากมาก่อนเหมือนกันว่าแบบ
อืม อืม อืม
อืม
เฮ้ยเพื่อนจะไม่โอเคไหมเพื่อนจะอะไรไหมแต่สุดท้ายคือไม่มีใครคิดเรื่องเราเลย
อื
<laughs> ทุกคน
ม
อืม
แบบมีเรื่องยุ่งของตัวเองพี่แทมแล้วก็พอเราทำตัวแบบเราเป็นคนที่น่ารักอยู่แล้วค่ะเป็นเพื่อนที่ดีของทุกคนอย่างเงี้ย
จริงจริงจริง
อือฮึ
เออก็ไม่มีใคร Anti เราใช่ไหมคะ
ใช่
อืม
จริงค่ะ
แล้วของ Enjoy อะครับ
อืม ของเรานะคะจริงๆต้องบอกก่อนว่าการปฏิเสธอะเราเจอกันได้ทุกรูปแบบเอาจริงๆนะแค่สมมติ
อืม อืม
อืม
ว่าวันเนี้ยจะกินข้าวร้านนี้นะเธอแต่ว่าเอ้ยฉันอยากกินก๋วยเตี๋ยวอะคนละร้านแล้วก็
อา
แค่
ต้อง
อา
นั้น
เลือกแล้วก็เลยมองว่ามันเป็นเรื่องปกติเพราะว่าบวกกับการที่เราอะเนาะเข้ามาเรียนรู้ในระบบก่อนบ้างประมาณ2-3เดือน
ทำให้
อืม
โชคดีใช่มันมีเกราะ
เข้าใจ อืม
เหมือนมีภูมิคุ้มกัน
ป้องกันใช่แล้วเขาบอกเลยว่าชีวิต
อา
detail เล็กๆอะมันโดนปฏิเสธได้ทุกเรื่องอยู่แล้วพอเราเข้าใจแล้วมีเกราะแล้วเราก็รู้ว่าอ๋อก็เหมือนเพื่อนปฏิเสธข้าวอะแหละก็โอเคเอาใหม่
ปกติอะไรอย่างเงี้ย
ปกติใช่ค่ะ
โอ้โฮเหมือนมานั่งสองคนเขาเม้าท์มอยกันเลยเนาะ <laughs> เออดีๆๆๆซึ่งอันนี้ก็คือเหมือนพูดง่ายๆคือเหมือนคำแนะนำแหละสำหรับคนที่รู้สึกว่าเฮ้ย
<laughs>
อืม
ถ้าฉันชวนเพื่อนจะกลัวโดนเพื่อนเท
ใช่
อืม
จริงๆก็แค่คิดแบบนี้แค่นั้นเองไม่ต้องคิดมากถ้าเราเป็นคนน่ารักก็จะ
อืม ใช่
ใช่คือด้วยความที่เราเป็นคนนิสัยดีอยู่แล้วใช่ไหม
ยิ่งดีเลย
ใช่เอาดูหน้าสิเออ
เอนจอย อืม <laughs>
<laughs> เออ
<laughs> โอเคๆแล้ว อยากรู้ว่าอย่างตอนนี้เองมีเครื่องมือของที่บริษัท
อืม
มาช่วย support เราในการสร้างธุรกิจเนี่ยแต่ละคนอยากแนะนำอันไหน
โอ้ love มากชอบแอป
อืม
Amway Click ค่ะทุกคน
อือฮึ
อืม
คือได้ทุกอย่างเลยเดี๋ยวนี้คือเรา register ออนไลน์ได้แล้วนะคะทุกคน
อ๋อ
ง่ายสุดๆแล้วก็
อืม
ชอบเวลาเราไปที่ช็อปอะค่ะ staff ก็ friendly มากค่ะเราปรึกษาได้หมดเลย
ใช่
แล้วของ Enjoy มีอันไหนแนะนำไหมครับ
เออ ใช่จริงๆอะต้องบอกก่อนเราเป็นสาย social เราเป็น
อืม
ครับผม
สายถ่ายรูปนะอย่างเช่นตัวนี้เลยนะคะ
อืม
Artistry Studio ของเรา
อา
อืม
สุดยอดมากๆวัยรุ่นชอบหอมด้วย
หอม หอมมากแล้วก็
ใช่
สวยคือเป็นรูปที่แบบถ่ายลง
ใช่
IG แล้วสวยมากทุก
ถูก
อ๋อ
คน
ต้องคือสีสันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์เรามากๆเราชอบถ่ายรูปคือหยิบตัวไหนสวยหมดเลย
สวยหมดเลยถ่ายรูป
เออ
ใช่
เข้ากับทุกพื้นหลังอะ
ใช่และที่
อืม
อืม
ประทับใจมากที่เราบอกชอบเรื่องเงินใช่ไหมราคาถูกมากเออ
อืม
อ๋อ
ราคาไม่แพงจับต้องได้หมดเลย
ราคาแบบ วัยรุ่นอย่างเราๆ
ใช่เราชอบการตลาดออนไลน์ทุกอย่างเลยหรือว่าอะไรที่เขา support ไม่ว่าจะเป็นแอปเป็นเว็บเป็นยูทูบดีๆแบบเนี้ยค่ะเรา
อืม แบบพวกเรา
อืม อ๋อ
มันเหมือน
<chuckles>
คือตอนเนี้ยมันคือยุคที่เข้าถึงวัยรุ่นได้ง่าย
อืม
อยากรู้ว่าทั้งสองคนเนี่ยแบบได้อะไรบ้างจากในธุรกิจนี้
อย่างแรกก็คือได้สุขภาพก่อนเลยค่ะทุกคนที่สำคัญคือเราสามารถเอาสุขภาพเราอะแบ่งปันให้คนรอบข้างได้ด้วยใช่ไหม
ใช่ อือฮึ
แล้วก็อีกเรื่องที่ชอบเลยนะคะคือด้วยความที่ไลฟ์สไตล์ของอาชีพเนยอะมันค่อนข้างเป็นเวลาแล้วสิ่งที่ธุรกิจนี้ให้คือเนยสามารถเลือกเวลางานของเราเองได้
อืม
manage ได้ทุกอย่างทำให้เรามีไลฟ์สไตล์แบบที่เราต้องการได้เลยแล้วก็สังคมค่ะแล้วก็การท่องเที่ยว
อืม อือ อืม
อืมมีทริปที่ประทับใจไหมอยากจะแชร์
สวิตเซอร์แลนด์เลยค่ะ
อืม
เออ
คือเรียกว่าทำกล้องตกมุมไหนก็สวย
โอ้โฮ
อืม
จริงๆมีอีกหลายมุมเลยเดี๋ยวฝาก
แซ่บ
Enjoy โปรโมตบ้างเพราะว่ามันเยอะมากเลยความประทับใจ
<chuckles> ใช่ อืมของเรานะคะประทับใจอิสรภาพที่เขาให้ได้เพราะว่าด้วยความที่อย่างที่บอกพอเราเรียนสายนี้เรามีความจินตนาการเยอะอิสรภาพมันค่อนข้างเยอะไม่อยู่ในกรอบเราก็เลยเหมือนยังชอบตรงเนี้ยอยู่มันคือการพัฒนาตัวเองเหมือนทำให้ตัวเองดีขึ้นอะทุกคนพอเราดีขึ้นน่ะกรอบมันจะค่อยๆหายนะเราต้อง
เออ อืม อืม
manage จัดการทุกอย่างพัฒนาตัวเองให้ดีมันถึงจะต้อง up ตัวเองขึ้นมาได้ระดับนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะชอบตรงนี้
โอ้โฮเยี่ยมมาก
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องที่ตอนแรกเราบอกว่าเรากลัวเพื่อนเทใช่ไหมคะแ
อืม อืม
อืม
ต่ยิ่งเราตั้งใจนะคะเป็นมืออาชีพนะนอกจากเพื่อนจะไม่เทเรานะคือเรามีเพื่อนเยอะขึ้น
ใช
อื
เยอะ
่
ม
ขึ้นมากๆแล้วก็เพื่อนหลากหลายอาชีพคือสังคมเราเปิดกว้างมากๆเลยค่ะพี่แท
อืม
อืม
ม
อันเนี้ยคือชอบมากๆเลย
อืม
เพราะว่าด้วยส่วนตัวแล้วอะคือจอยอะก็คือเรียนนาฏศิลป์มาก่อนแล้วเราก็มาศิลปกรรมเราก็จะมีคนรู้จักในละแวกนี้อย่างเดียว
อืม ครับ
แต่ตอนเนี้ยเรากลายเป็นรู้จักหลากหลายอาชีพมันคือนำทางชีวิตเราได้อะพัฒนาตัวเองได้
อืม อืม
มีเงินได้แบบเขา
ก็คือได้ทั้งเพื่อนได้ทั้งรายได้
ใช่
อืม
แล้วก็ไลฟ์สไตล์
ค่ะใช่
ครบทุกมุมเลย
ใช่ค่ะ
อยู่ที่ว่าชอบมุมไหน
โอ้โฮเยี่ยมเลยคราวนี้อยากให้ทั้งสองคนลองฝากถึงคนที่กำลังจะเริ่มต้นธุรกิจที่ยังแบบกล้าๆกลัวๆเขาจะเติมความมั่นใจเพิ่มขึ้นได้ยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ
อืม
น้องเนยครับ
คือเวลาเรากล้าๆกลัวๆเนาะคือมันเกิดจากการที่เราอาจจะไม่รู้อะค่ะดังนั้นเนี่ยเนยแนะนำว่าเราศึกษาเยอะๆเลยทุกคนคือพอเรามีความรู้มากพอเราก็จะไม่กลัว
อืม
นะคะแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเพื่อนหรือพี่ที่ชวนเรามาค่ะเขาหวังดีกับเราที่สุดแล้วเขาก็เป็นคนที่เข้าใจว่าจะต้องทำยังไงให้เราเติบโตก้าวหน้าแล้วก็ทำแบบมืออาชีพนะคะ
อืม อืม อือฮึ ในการเริ่มต้นธุรกิจนะบอกเลยนะใช้สินค้าค่ะใช้หนักๆเลยเพราะว่าสินค้าเนี่ยคือถ้าเราใช้อะมันได้กับตัวเราพอใช้แล้วมันดีอะจิตใจเรามันจะเอ่อล้นออกมา
อืม
พรั่งพรู
อืม
พอมันเอ่อล้นแล้วมันคืออยากบอกแน่นอนอย่างเช่นเราเจอตอนปี4พอดีใช่ไหมคะเราทำ
ครับ
thesis นอนดึกตลอดอะไรเงี้ยเราทำไงดีให้เราสามารถที่จะ
อืม
ตื่นเช้าได้แบบเฟรชชี่ได้ก็มีทั้ง Double X โปรตีนที่เราใช้
อ๋อ
Body Key เนี่ยให้มันเติมสารอาหารให้ครบเนี่ยคือสุดยอดเลย
อืม อืม
พอเราแบบว่าใช้จนเรามั่นใจเราจะไม่มีความกล้าๆกลัวๆในการแนะนำคนอื่นอ่ะ
อืม ใช่ ใช
อ๋อ
เราจะแบบเฮ้ยแกลองกินดูเนี่ย
่ เออ
คือเราสามารถรีวิวจากคนใช้จริงๆว่าเนี่ยวันนี้นอนแล้วนอนดึกตื่นเช้าความรู้สึกหลังตื่นเป็นยังไงบ้าง
ใช่ ใช
เออ่
อะไรอย่างเงี้ยตื่นมา
ตื่น
อืม
แก
มาไม่เพลียเลย
ไม่โทรมเท่าไหร่เลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
อ่ะใครตื่นเต้นตอนนี้กดที่
อืม
Amway คลิกดอนด่วนเลยครับตอนนี้
อืม
ออนไลน์ด้วยนะคะตอนนี้
เออ
ใช่ค่ะ
ส่งฟรี
เออโอ้โหนะครับ
เออใครอยู่ช็อปเข้าไปช็อปใส่สินค้าเลยใช่
ที่ช็อปเลย เพราะว่าจริงๆถ้าทำทั้งคู่พร้อมกันเนี่ยปังมากๆเลยนะเพราะว่าหนึ่งใช้สินค้าให้จัดเต็มสองมาเรียนรู้แบบจัดเต็ม
ค่ะ ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
ธุรกิจโตแบบจัดเต็มแน่นอน
โตแน่นอนแค่2อย่างอะได้แน่นอน 100%อืม
อืม โอ้โหตอนนี้คือมันล้นมาก
เออล้น
ล้นมากๆนะครับแต่ว่าวันนี้ยังไม่จบนะครับเดี๋ยวให้ทั้งสองคนเนี่ยเดี๋ยวไปเล่นเกมกันต่อเดี๋ยวไปพบกันช่วง
เออ ค่ะ
ได้เลยค่ะ
เกมเลยครับ
เย
เย้
้
กติกา สลับกันดึงชังก้าและทำตาม mission ที่ได้
โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเข้าสู่ช่วงเกมกันเลย
อืม
อ่ะเริ่มกันเลยไหมครับเดี๋ยวพี่ก่อนเลยก็ได้
ใช่เปิดก่อน
ลุยเลยค่ะ
เดี๋ยวเรียงเลยเรียงแบบนี้เลย
เลยค่ะ ใช่
โอเค
ได้
พี่จะเอาอันที่อุ้ย
โอ้ยโอ้ย
<laughs> อันแรกก็มาเลยนะ
แบบชิลๆสบายๆก่อนนะครับ
ยังไงสิ
เลข54ครับผม
ฉายาที่โดนเพื่อนเรียกประจำ
โอ้โห คงไอ้ตีครับผม
มันต้องมีอีกเลยว่า
อืม เออ
มีอีกเหรอ
มันต้องมีอีกมันต้องไม่ใช่แค่นี้มันน้อยไป
เออ น้อยไปไหม
ไอ้หล่ออะไรเงี้ย
โอ้
โอ้โห
เอาไม่ใช่เหรอไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยอันนี้โอเคเลยนะถ้าโดนแบบเนี้ย
ได้อยู่พี่
อืมจอดเลย
พี่ก็บอกถ้างั้นบอกเพื่อนว่าล้อบ่อยๆอ่ะ
เออล้อเลย
อ่ะตาเนยใช่ไหม
ใช่
อุ๊ย
อุ๊ยอุ๊ยเธอ
มีคนดื้ออีกแล้ว
ฮึบ โอ้โห
1 2ค่ะ
เลข
ลองขายสินค้าแอมเวย์ให้กับเพื่อนในฟีลตัวแม่ตัวมัม
โอ้โห
โอ้โห
แกช่วงนี้ฉันรู้สึกว่านะแดดมันร้อนแกฉันแบบใช้กันแดดตัวใหม่มาเขาออกสูตรใหม่มาแกคือเลิศมากนอกจากจะกันแบบว่า
อืม อืม
UV นะ
อือหือ
อืม
การรังสีความร้อนด้วยซิดเวลาทานะโอ้โหหน้าโกล
อืม อื
ดูไม่
อืม
ม
ดูแบบดูไม่ลอย
อืมกลิ่นหอมไหม
อืม
หอมมากแม่ต้องไปจัด
โอเค อืมตำ
แม่ไหมคะ
ตัวแม่ตัวมาของจริงตัวแม่ตัวมาของจริง
ขอบคุณค่ะ
อ่ะน้องเอนจอยเลยครับ
โอเคค่ะ
ฮึบ
อันนี้หรือเปล่า
ฮึบ
หรือเปล่า
ฮึบโอเค
โอเค
เลขครับ
15 ค่ะ
สินค้าแอมเวย์ชิ้นไหนที่เปรียบเหมือนเพื่อนสนิทที่สุดและเพราะอะไร
โอ้โหเพื่อนสนิท
มีหลายคนเลย
มันเยอะ
มันเยอะ
ตอนนี้มีเพื่อนเยอะเลย
อืม
ใช่ค่ะจริงๆชอบ Body Key คือเพื่อนสนิทของเราเพราะว่าเราชอบเดินทางไปเที่ยวนู่นนี่นั่นแล้ว
อืม
Body Key คือพกพาสะดวกแค่เตรียมน้ำ
อืม
กับ Body Key 1ซองถ้ารถติดมากๆแวะอะไรไม่ได้หรือเวลาอะไรไม่ทันอ่ะเราฉีก
อืม
Body Key กินเลยเพื่อนรักสุดๆอันนี้บอกเลยพกจริงๆด้วย
อื
อืม
มอ่ะโอเคเดี๋ยวตามพี่เลยนะครับ
อ่ะตามพี่แทม
นี่เลย
อุ้ย
เอาเฮ้ยเขาดึงออก
ที่ค้างเอาไว้
สามารถว่ะ
ได้เออ
เออ
เออเก่ง
อะไรอ่ะ22ครับผม
ขอ3คำถ้าจะชวนเพื่อนมาทำธุรกิจแอมเวย์ด้วย
ขอ 3คำ
อืม
ดีจริง
อื
เออก็มัน
ม
ๆเออ
จริงอะเนาะ
ก็มันจริงอะเนาะ
ก็จริงอืม
อืม
เรื่องนึงอะดีจริงๆเออ
จริง เออ
หรือว่ามีอะไรอีกไหมมีอะไรอีกไหมมีอะไรอีกไหม3คำ
เลิศนะแก
เออ
เอออ่ะโอเคเลิศนะแกตัวแม่ตัว
แบบตัวแม่ตัวมัม
เออ
แหม่ม
แบบตัวแม่ตัวมัม
เลิศยังมันเอ่อล้นค่ะเอ
โอ้โหเออล้นออกมา
พลังเพอเออออกมา
อ ออกมาเออ
เออล้นออกมานะครับ
ทะลักทะลวง
อ่ะมาน้อง
อืม
อ่ะตาเนย
เนยครับ
โอเค
ใช่ไหม
ฮึบ มันเออล้มหรือเปล่านี้
ไม่ <laughs> 25ค่ะ
What's in my bag สินค้าแอมเวย์ที่ต้องมีติดกระเป๋า
อื
อ๋อ
ม
แน่นอนว่าต้องเป็นลิปสติกค่ะ
โอ้ย
แล้วก็ Blister ค่ะที่
อ๋อ
โอ้เออ
เป็น mouth spray
เมาส์สเปร
จริงอืม
ย์
ช่วงนี้คือแบบว่าทำให้เราแบบไปไหนมั่นใจอะไรอย่าง
สุดยอด พกพาสะดวก
อืม
งี้
อืม
จริงจริงเห็นด้วยเห็นด้วย
หอมตลอดเว
อ่ะ
โอเค
enjoy เลยครับ
โอเคอะ
มาค่ะมาตกอ่
ลุ้นลุ้น
ฮึบ
ะ 8ค่ะ
8ครับผม
เต้นท่าที่ดู friendly ที่สุด
นั่นไง
ฉัน
โอ้โห
แต่ว่า
เป็นเสาให้ไหม
เต้นท่าที่ friendly เหรอคะ
friendly ครับผม
friendly มันต้องเชิญชวนเข้ามา
โอ้โห
ไปค่ะไปค่ะ
เดี๋ยวอันนี้คืออะไรวะ
ตามเพื่อนเป็นคนตามเพื่อน
ลำไทยหรืออะไรเนี่ยก็ประมาณนี้นะคะ
โอเค
friendly มากตรงไหนดีนะ
โอ๊ยพี่แทม <laughs> พี่แทมพี่แทม
เฮ้ย
เห็นแววแล้ว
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 รอบเนี้ยพี่แทมบอกเลยว่า
เออ โอ้ ของจริง
โอเคแล้วคืออันไหนไม่รู้แล้วนะ
โอ้โห
เออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเนาะ
อ๋อไม่ต้องเก็บนะโอเคมา
อ่ะนะครับก็ ถือว่าพี่เป็นผู้แพ้ไปรอบนี้
โอ
อ่า
อ่ะปรบ
เค
โอเค
มือให้ทั้งสองคนนะครับ นะครับเก่งมากเก่งมากนะครับวันนี้ก็ขอบคุณน้องๆทั้งสองคนมากๆเลยนะครับที่มาแชร์ประสบการณ์ใน
โอเค ค่ะ
FESTTALK วันนี้
ค่ะ
ได้เลย
สนุกมากๆนะครับก็เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะได้ทั้งแรงบันดาลใจนะครับแล้วก็แบบความรู้ไปต่อยอดในการสร้างธุรกิจเนาะสำคัญเลยก่อนจะจากกันไปนะครับอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
แล้วก็กด subscribe
ช่อง
AmwayTHofficial ค่ะ
เย
นะครับแล้วพบกัน
้
EP ถัดไปนะครับ
เย้
เย้